My Secret My Minere สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกครั้งนะคะใน My Secret My Minere ค่ะ ช่วงนี้จอยงานเยอะมากทำงานทุกวันเลยนะคะ แต่ถึงงานจะยุ่งขนาดไหนนะคะ วันนี้จอยขอ 1 วันค่ะ ให้ได้พักผ่อนผิวหน้าแล้วก็ปรนนิบัติผิวหน้าของตัวเองด้วยค่ะ วันนี้จอยจะมาทำสปาหน้าค่ะ อยากพักผ่อนผิวหน้าแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อย่าช้าเลยดีกว่าตามจอยมาเลยค่ะ รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้บำรุงผิวหน้าแบบนี้ แต่เพียงแค่นี้ยังไม่พอหรอกนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เราควรดูแลตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ ก็คือ การดื่มน้ำแร่ธรรมชาติเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆของจอยที่สามารถทำได้เองที่บ้านอีกด้วยนะคะ แล้วพบกับจอยได้ใหม่นะคะใน My Secret My Minere ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ